สวัสดีครับผมนะครับ เช้านี้นะครับมื้อนี้นะครับ เขามากินกาแฟอยู่เลิงนกทาโอ้นะครับ พี่น้องเดินทางมาแต่กรุงเทพมาแต่ต่างจังหวัดหลายหลายพี่น้องนะครับ เพิ่นมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันเด้มื้อนี้นะครับ หลายแห้งหลายแห้งครับนะครับรถนี่จอดเต็มปั๊มเลยนะครับเขม กมลชัยก็ มากินกาแฟยามมื้อเช้า ครับจอดเต็มเลยพี่น้องนะครับปั๊มอยู่เลิงนกทานะครับ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งครับ นะครับ ชีวิตเช้านี้นะครับมื้อนี้นะครับเราสิได้เฮ็ดอิหยังแหน่นะครับ แต่ว่ามื้อนี้มาอำเภอเลิงนะครับ มากินกาแฟคิวกันยาวเข้าเซเว่นคนก็หลายว่าเป็นเทศกาลปีใหม่พุ่นละพี่น้องนะครับ พี่น้องเพิ่นก็กลับมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันเนาะนะครับมื้อนี้เลือกตั้งสจกันนะครับ ทั่วประเทศอ้าวพี่น้องนะครับเบิ่งเบิ่งบรรยากาศครับ หลายแห้งพี่น้องนะครับเบิ่ง แต่อยู่เซเว่นก็ คนเขาแถวกันตะพูดตะพือ นะครับ เพิ่นนะ เค เอฟ สอง เค เอฟ ซี มื้อนี้ นั่งเต็มโต๊ะเป็นวันหยุดพร้อมแล้วพี่น้องนะครับมื้อนี้เป็นวันหยุดด้วยนะครับวันเสาร์ด้วยนะครับ เบิ่งรถจอดเต็มเลยพี่น้องนะครับปั๊ม มันฮ้อนแดดพี่น้องผมบ่อยากลงไป หลายหลายหลายครับนะครับ ครับผมนะครับหลังจากกินกาแฟอเมซอนอยู่เลิงนกทาแล้วนะครับกกลับมาบ้านครับ มาเข้าคูหานะครับ เข้าคูหาเข้าคูหามื้อนี้มาเลือกตั้ง นะครับนะครับ บรรยากาศคูหาตอนนี้บ่เหลือคนนะครับเพิ่นก็ทยอยทยอยมาแล้วครับ เอ้นะครับพี่น้องนะครับ อันนี้ก็คือนะครับ สถานที่นะครับ เลือกตั้งนะครับ วันนี้เลือกตั้งสจนะครับ แล้วล่ะครับพี่น้องนะครับ กากบาทเรียบร้อยรอยเรียบนะครับ กากบาทเรียบร้อย นะครับ แล้วก็ ซื้อเขามาให้ คุณพ่อนะครับ เดี๋ยวเอาเขาไปให้ เอาเหลิมก่อนนะครับ ซื้อข้าวผัดมาให้เราเอาเขาไปให้พ่อกันครับ ส่วนด้านในนะครับ ก็จะเป็น ปูซังหลายนะครับ หัวใจระบุบรรยากาศ อ๋อหอดบ้านรับพี่น้องนะครับซื้อข้าวผัดมาให้คุณพ่อนะครับ วันนี้ใส่รถตู้ครับนะครับ แม่รวยเอารถกระบะไปหาหมอ นะครับเอาข้าวให้คุณพ่อสักก่อนแล้วก็กินข้าวเที่ยงยังบุก โอ้ยกินข้าวยังโน กินข้าวแล้ววะพ่อ เอ้า ข้าวผัด ก่อนก่อน เบิ่งโทรทัศน์เล่าพุ่นละ กลับมาเรื่องอีกรอบนึงครับพี่น้องนะครับ บัดที่นี่มาพอดีมาพอเพิ่นพี่น้องมาพอรถรถเพิ่นจอดอยู่นี่พี่น้อง นี่นี่นี่ เห็นบ่พี่น้อง นี่พี่น้อง อยู่ปั๊มปตท มาเห็นรถเพิ่นพอดี เออ เบิ่งเพิ่นสิจำรถข้อยได้บ่ข้อยสิบ่ปาก พู้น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 เพิ่นไปเข้าห้องน้ำ กำลังย่างมา กำลังย่างมาครับพี่น้อง ย่างมาแล้วย่างมาแล้วเบิ่งเพิ่นสิจำข้อยได้บ่ เบิ่งเพิ่นสิจำรถข้อยได้บ่พี่น้อง ข้อยสิบ่ปากข้อยสิบ่ทักเพิ่น สิ้นเดือนน่ะเดี๋ยวเพิ่นสิขอเงินเดือน ย่างมาแล้วย่างมาแล้ว มาแล้วพี่น้องมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว เบิ่งจำรถได้บ่ จำบ่ได้ จำบ่ได้จำบ่ได้ ขึ้นรถแล้วขึ้นรถแล้ว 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 จำบ่ได้ จำได้แล้ว ส่องอยู่แต่ว่าจำบ่ได้ <laughs> ส่อง ส่องอยู่สงสัยอยู่พี่น้อง สงสัยอยู่ กำลังสงสัย <laughs> จำได้บ่ เราบ่ได้เบิ่งทะเบียนเดะเราจำบ่ได้ดอกเราจำได้บ่รถผมมันฟิล์มมืดเดะ จำบ่ได้ไปแล้ว <laughs> แม่ใหญ่หลวยจำลูกชายบ่ได้ไปแล้วพี่น้อง <laughs> บ่ปากบ่ปากอืมเบิ่งเมือเรือนเพิ่นสิว่าจั่งใด ไปแล้วไปแล้ว อืม ไปแล้วถอยรถไปแล้วพู้น อืม เมือแล้ว ทรงคือสิสงสัยนี่ล่ะแต่ว่า <laughs> เมือแล้วแม่ใหญ่หลวยเมือแล้ว เมือแล้ว <laughs> โอ้ ไปแล้วพี่น้อง <laughs> มาซื้อของก่อนนะครับซื้อของไปอั่น ใส่นาก่อนพี่น้องนะครับ เดี๋ยวจั่งสิกลับบ้าน สิไปถามแม่ใหญ่หลวยเลา จำลูกชายเลาบ่ได้อีติอีหลีติ สนา อ่าได้ซื้อของก่อนพี่น้อง ซื้อของก่อนซื้อของก่อนนี่ เสร็จละ อยู่ร้านนี่แหละพี่น้องนะครับ ซื้อของไปนอนหน้าก่อนพี่น้องนะครับ ได้แล้วครับพี่น้องนะครับ ของไปนอนหน้าครับผม นะครับเออ สองอันสองอันครับ ครับได้เป็นที่เรียบร้อยครับผมนะครับได้สองจินครับผม นะครับซื้อของไปนอนหน้าครับผมนะครับ ก็ เดินทางกลับจนตัวบ้านนี้พี่น้องนะครับ เดินทางกลับบ้าน ออกไปนอนนา นะจ๊ะนะจ๊ะ กลับบ้าน เรา อันนี้นะครับก็คืออำเภอเลิงนกทาครับผม นะครับอำเภอเลิงนกกระทาจังหวัดยะโสธรนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสามแยกนกกระทาใหญ่ครับพี่น้องนะครับเลี้ยวซ้ายไปมุกดาหารเลี้ยวขวาไปอำนาจเจริญ นะครับ มองนี้ก็จะเป็นนกกระทาใหญ่ครับพี่น้องนะครับที่ เพิ่นได้เฮ็ดขึ้นมาแหมนะครับที่เพิ่นลงในเพจดูๆนะนะครับยะโสบ้านเฮานะครับ นกกระทานกกระทา เดี๋ยวสิออกไปหน้าครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวจังสิออกไปหาเห็ดคลิปอยู่ทงไฮทงหน้า นะครับ มื้อนี้นะครับ เราก็นะครับเลือกตั้งโอ้ รถ แก่บักม่วง ต้นบักม่วงพี่น้อง ไปลงใส่เนาะเนาะ แยกแยกเลิงนกทา ใหม่นะครับ นี่นกกระทาเฮา ศูนย์ราชการ ทั้งที่นี่นะครับถ้าตรงไปก็จะไปอำนาจเจริญนะครับพี่น้องครับ นะครับ แต่ว่าเราไม่ตรงนะครับเราจะเลี้ยวเข้าอ่า เส้นหลังนะครับ เอานี้นะครับ หลังศูนย์ราชการหลังนาชีวการนะครับ พอเราออกมาด้านหลังปุ๊บก็จะมา เชื่อมกับถนนเส้นเลื่องดอนตาลอีกที่หนึ่งนะครับพอมาถึงตรงนี้เราก็ เลี้ยวขวาเลยนะครับ เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาพี่น้องนะครับ กลับบ้านพี่น้องนะครับเดี๋ยวออกไปหน้ากันครับ นี่นะครับอำเภอดอนตาลอำเภอชานุมานนะครับไปเส้นนี้ได้ครับ มาหอดบ้านแล้วครับพี่น้องนะครับนี่นะครับ รถเพิ่นเพิ่นจำลูกชายบ่ได้บางหันนี่ ผมจะเอารถตู้เข้าบ้านก่อนนะครับเดี๋ยวขยับรถคันข้างหน้าก่อนจักหน่อยหนึ่ง ถอยรถเข้าบ้านครับพี่น้องครับ มึงพญเพชรมาโบกรถให้ โอ้ยอีหยังเนาะหล่มอยู่น้ำมันนี่เนาะ ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยครับ เราจำบ่ได้อีหลี กำลังเฮ็ดหยังบุ พู้นเฮ็ดกินอยู่พู้นพี่น้อง
อีหยัง
จะจำรถข้อยบ่ได้บ่
ได้โพด
บ่แม่นดอกจะจำบ่ได้
เอ้ย
จำได้อยู่ไส
อยู่ปั๊ม
ปั๊มใด
ปตท
บ่แม่น
กูเบิ่งไป หนึ่งแปดสองห้า ป้ายอัน ขอนแก่น แต่ว่าตากูบอดอยู่กูอ่านบ่ออกกูก็ทำท่าบ่จัก เอาเอ้ย
ครับพี่น้องนะครับก็ฮอดบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงสิเอาลงไว้ส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะครับสรุปเราจำได้อยู่นะครับแต่ว่าเราบ่มั่นใจว่าอยู่ในรถบ่นะครับ <laughs> เราก็เลยบ่ขอ อ่าคลิปนี้ขออนุญาตลงส่ำนี้ครับพ้อกันคลิปต่อไปครับพี่น้องครับสวัสดีครับ